ศูนย์ไว้แรงมึม สวัสดีค่ะเอาขอจิ้มตะกร้าให้หนูเนี่ยโอ้ยขอบคุณค่ะกดยืนยันด้วยนะคะ
ซื้อสินค้าระหว่างและขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ในไลฟ์เท่านั้น
ในไลน์นี้เท่านั้นค่ะ
พรุ่งนี้โอเคค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเสร็จอย่างหลายๆอย่างเดี๋ยวหนูมาไล่ค่ะ
อันนั้นก็คือไปเปย์ของขวัญเขาได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ 6.6 อ่ะโปร 6.6 อ่ะ
ที่หลานนั่งเรียนหนังสือหลาก็ไล่เสร็จ
หนึ่ง หนึ่งอย่างเงี้ยสองใบแดงอ่ะสองใบแดงนี่แม่หนึ่งแถมหนึ่งนี่แม่พี่น้องเอาไปแม่ตะก้อนอันเดียวเด้ สองใบแดงนั่น นี่แม่นี่แม่นี่แม่อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาแม่ให้กี้มานั่งเห็นยังแม่บังเกีย
เอาสนะเบ้าสนะ
โอ้พี่น้อง
มีกักกันพร้อมเลย
ฮะ
มีกักกันพร้อม
เขาเริ่มจะใส่น่วมแล้วค่ะ เอาแล้วเริ่มมันจะไปเห็นเอาไว้เบ้า
ซื้อขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
เขาคือว่าเมีย
อู้ 105ออเดอ
โอ
ร์
ว้าวเสียอย่างก่อน
้
ถ้าลองไม่ได้เสียอย่าง เนี่ยตัวจะจามตลอดเวลาเอาชื่อเอาจามมันออกมา
บ่ออก
มันบอก
มันคือบ่ออก
เดี๋ยวมันตัน เด็กหญิงดังมึมเธอจามไม่ออกหรอกเด็กหญิงดังมึมวันนี้มากับเด็กหญิงดังมึม <laughs> น้องดังมึมเร็วเข้ามา
สมัยก่อนเขาจะเอา
เร็ว
นั่นไป
หรือเขาจะลองแบบดังมือเอาเพลงเดียวพอ
นะคะฟังเด็กหญิงดังมึมเขาร้องเพลงค่ะ
เพราะว่าหนูร้องแรงไม่ได้มันปวดหัวแหงค่ะ
เขาอันนี้ค่ะพงไซนัส
มันปวดมากเลยถ้าเป็นเสียงแรง
เป็นไซนัสนะคะ
เอาเพลงยังดีพี่น้องเอาเพลงแบบเด็ดๆเพลงเดียว
เอ๊ะไซนี่ทำไมมันไปนัดกันมันดักปลาไม่ใช่เหรอ
เอาอย่างนี้แม่กดตะกร้าแล้วพิมพ์มาว่าอยากฟังเพลงอะไรขอที่ตรงกัน
ว้าวตอนนี้100 กว่าตะกร้าอาจจะ เมื่อนี้ขอจะ เอาเบาๆจาก1,000ตะกร้าค่ะว้าวเราจะได้ดูโชว์อีกเราจะได้ดูโชว์ ยูกิแบนแม่อุ้มก็จะได้ มีตังไปทำโชว์เอาว่าง่ายๆถั่วอยากเห็นอลังการล้านแปดแบบนั้นอีกอ่ะ
เพลงใหม่พี่บอล
ไอเหลือแต่แคว้นบ่
แต่ต้นฉบับยังเราว่านั่นได้อยู่
ขึ้นหนูต้นฉบับไปอันไล่ไปอันไทยเอมี่มาไปขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
มาฟังเด็กหญิงดังหมึมร้องเพลงนะคะวันนี้ เด็กหญิงดังหมึมจะร้องเพลงอะไร ขึ้นค่ะเอา
แต่ว่าครูกันปัญหา คืน
ขอบคุณค่ะแม่มาร์ทขอบคุณให้พ่อตุ้มร้อง โอ้ยขั้นเขาดังหมึมเขากับเสียงไข่ก็พ่อตุ้มอยู่แข่งเขาละร้องเอาเพลงหนึ่งเดี๋ยว featuring กันก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยว200ตะกร้า เดี๋ยวพ่อตุ้มมา เร็ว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 
มันผ่าน200ตะกร้าเลย
ให้ผ่าน200ตะกร้าพวกเจ้าเสียเพลงหยัง
พ่อพญายังสิขึ้นห้าง
แม่อุ้มขอไว้แล้วของมั่นเป็นของขวัญแม่อุ้มชอบมาก เพลงพี่ใหม่เจริญแล้วสั่งไปแล้ว4ห่อยังไม่ได้เลยค่ะต้องชิมค่ะต้องชิมเพราะว่าผู้ใดอยากสวยอยากงามอยากดูแลสุขภาพ ผู้ใดคิดตี้บ่ออกผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบคิดตี้ จิ้มได้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรีวิวเข้ามาหน่อยค่ะลูกค้าใครที่กินกาแฟอุ้มรักอยู่รีวิวเข้ามาหน่อยนะคะตรงคอมเมนต์นะคะแล้วก็
สั่งเรียบร้อยแล้วพี่ มนุษย์ชนะ
ไปรีวิวที่ตะกร้าหน้าตะกร้าให้ด้วยนะคะ แม่มักเพ่งเดี่ยวกันเลย
ใครอยากจ่อยต้องลองใช่ค่ะ
พี่แหวนชอบใช่ไหมของมันเป็นของขวัญ
โบกี่คอเพลงนี้ก็พอ
เพลงหยัง
หักสาวนครสวรรค์กี่มากค่ะ
เดี๋ยว
แต่
แม่ขอเพลงนี้กับอีหลาเดี๋ยวอีหลานั่งอยู่ซื้อแม่สิขอเอาใครจะขอเพลงน้องยูมาโหวตเพลงมา แล้วก็จิ้มตะกร้าด้วยนะคะอย่าขอแต่เพลงนะ เร็วๆ200 ตะกร้า
เขาเป็นพิมพ์ฐานหรือนี่
เอาเพลงอย่างว่ามา
พอดีแหละลองลำโพงใหม่ด้วย
เอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ว้ายร้องจากอะไรนะคะ
อันนี้เปิดจาก iPhone 16 Pro Max 1 เทราไบต์ 4 CD Search ไทเทเนียมค่ะ
โอ้วาสนาเนาะข่อยกราบมันเบิ่งก่อนไหนมันคือแพงจ้ะ <laughs> มื้อนี้ค่ะถอยสู่ยางค่ะมื้อนี้ ข่อยว่าสิเลียนหนีอยู่พี่น้องมาเห็นเขาบ่มีถ้วยให้ล้างซื่อดอกเนี่ย <laughs> คันเขามีถ้วยให้ล้าง
เอาให้พี่น้องทายว่า
ได้ยิงดังมุม
ลูกอยากได้กระเป๋าเองหรือแม่อยากซื้อให้
เพื่อน แม่เขาก็อยากให้ใส่ไปแบบ อะไรดูดี คนเราเนาะเป็นสาวหาลัยแล้วอ่ะแต่หญิงดังหมุมเธอจะไปแบบดังหมุมกลืดกระลาด
เอาอย่าบอกหนูสิกี่ลองเนาะ
ได้ไม่ได้นะ แม่ข่าวสัขอบคุณนะคะขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราอย่างเป็นทางการ สวัสดีนะคะพี่พัชชาสวัสดีนะคะ กาแฟอุ้มรักสนับสนุนทุกอย่าง ที่ยูกิอยากทำ นะคะจิ้มตะกร้าให้หน่อยค่ะ
โอ้ย
จิ้มตะกร้า
ฮะ
เนี่ย
โต
ฮะ
โอ้ยโต
โอ้ยจะควาอะไรเด้อมันเนี่ย
ปล่อยตัวยัง
ปล่อยตัวจะไหนบ้านได้ลงอันนั้นเพลงได้เลยเอาเพลงหยัง จิ้มเด้อจิ้มเด้อผู้ใดอยากงามอ่ะ อีหลี ผู้ใดอยากใส่อหยังก็ดูดีไปเบิดนี่คือจิ้มเลยค่ะบอกเลย มันไม่มีอะไรแบบจะช่วยเราได้เท่านี้มาก่อนเอาเห็นแม่อุ้มมาสนะ ผู้ใดคิดว่าเขาจะใส่ชุดจังสี่ได้เขาเอิ้นชุดอะไรนะจำสูตร
อืม
คือตั้งโดนชุดหมีพะนะเอิ้นซะเอาซะแบบ ไม่มีใครอยากใส่น้ำชุดหมีพะนะ
หก
ว้าวคนมันคืออะไรหลายเนาะ คนรีวิวฉ่ำเลย
หูขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากเลิศมากอันนี้แสดงว่าระบบ ร่างกายของคุณในทำงานแบบได้ดีมากๆนะคะ จิ้มมาเลยค่ะจิ้มมาเลย
ดีใจมากเลยตอนนี้
เอาเพียงหยังเอาเพียงหยัง พี่เจนนี่โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
พี่เจนนี่ดีใจมากเลย
เอิ้นโบราณแต่ว่าชุดหมีมันขึ้นบ่ออกไปได้จำสูตร สั่งไปแล้วใน10กระสอบอ๋อเดี๋ยวให้เด็กน้อยมากดให้ค่ะ
อ๋อ
วันนี้เสียดายมากนะคะโปร 6.6 เนี่ย6วันที่6เดือน6อ่ะน้องยูมาเนี่ย เท่ากับ1ห่อเหลือแค่1ใบแดงเองนะคะนี่1แถม1 2ใบแดง
125ออเดอร์แล้วจ้า
ว้าวมาค่ะตอนนี้เดี๋ยวฟังน้องยูไปก่อนสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วใครอยากฟังพ่อตุ้มเอาให้ถึง200ตะกร้านะจ๊ะ ขอ200ตะกร้านะคะ วัน เพียงซ่อนกลิ่นค่ะ ผู้ใดอยากฟังเพลงอย่างว่ามาดู เอ๊ะบ่มีผู้ใดอยากฟังด้วยเนี่ยเนาะ คือบ่มีการโหวต
เอาจังซี่เอาสตริงหมอลำหรือลูกทุ่ง
พึ่งน้อยยูกิ ชุดมาแล้วนะคะคนชิงลูกย่ำยาบเลยจะบอกให้ไม่รอดูวันนั้นค่ะเราจะไม่แบบ ใจแตงค่ะ
สตริงโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะจิ้มเลยค่ะจิ้มเลยนะคะตะกร้าของเราโปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยก็คือวันนี้ถึงแค่ 5:59 น.นะคะโปรนี้ขอบคุณแม่มัดนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ วันไหนเดี๋ยวรอฟังค่ะรอฟังว่าจะได้ไปวันไหนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะผู้ใดอยากเห็นสูตรสวยๆอีกอยากเห็นสูตรสวยๆก็จิ้มตะกร้ามาเลยค่ะกาแฟอุ้มรักสนับสนุน ยูกิแบรนด์อยู่แล้วค่ะทีมคุณยูเขาอยากทำอะไรเราทำให้หมดค่ะว่าแต่ตะกร้าแต่ตะกร้าแต่มื่อนี้ขอจากพันตะกร้าหน่อยเด้อ มาค่ะจิ้มมาจิ้มมาค่ะ อยากฟังเพลงกล่อมลูกค่ะ เอาไว้เอาไว้